เพราะคุณภาพของสินค้าและบริการคือสิ่งที่ผู้บริโภคทุกคนต้องการ หากมีสิ่งที่จะช่วยการันตีได้ว่าสินค้าหรือบริการนั้นๆ มีคุณภาพได้มาตรฐาน ก็จะช่วยให้การตัดสินใจเลือกซื้อ หรือเลือกใช้บริการง่ายขึ้น มองหาสินค้าและบริการคุณภาพได้มาตรฐาน มองหาตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand พลัส จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย เห็นถึงความสำคัญของคุณภาพและมาตรฐานในสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคควรได้รับ จึงจัดให้มีตราสัญลักษณ์ที่จะช่วยการันตีได้ว่าสินค้าหรือบริการนั้นๆ ได้มาตรฐาน มีคุณภาพในระดับสากล เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในการเลือกซื้อหรือใช้บริการ ทั้งยังจะช่วยให้ผู้ประกอบการได้พัฒนาสินค้าและบริการของตัวเอง เพื่อสร้างความโดดเด่น และสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของจังหวัดเชียงรายให้ดีขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้น ช่วยสร้างมูลค่าและขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการ OTOP SME และวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดเชียงราย เติบโตได้อย่างแข็งแรง ซึ่งเป็นกิจกรรมตามโครงการการพัฒนาสินค้า การค้า การลงทุน และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดน เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดเชียงราย แบบบูรณาการ กิจกรรมหลัก การพัฒนาและเพิ่มช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ Chiang Rai Brand ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ทั้งยังมีผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์จำนวน 54 ราย 114 ผลิตภัณฑ์ การดำเนินกิจกรรมตามระยะเวลาของโครงการมีดังนี้ 1. กิจกรรมการจัดทำวิดีทัศน์ ภายใต้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand จำนวน 2 ชุด ได้แก่ วิดีทัศน์ผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand ของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับการยกระดับและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ 2. กิจกรรมการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand โดยวิธีการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการระดับประเทศได้แก่ การประชาสัมพันธ์ เพื่อสื่อสารการรับรู้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ และสื่อออนไลน์ให้กับประชาชน และผู้ประกอบการทั่วไป และการประชาสัมพันธ์สื่อสารการรับรู้ผลิตภัณฑ์ ภายใต้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand ของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับการยกระดับและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ ผ่านป้ายอิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดเชียงราย การลงพื้นที่แจกแผ่นพับสร้างการรับรู้ และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการจัดกิจกรรม Kick Off โครงการประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่ง 3. การจัดทำคู่มือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ และแนะนำผลิตภัณฑ์ Chiang Rai Brand ผลการดำเนินงานจากการสร้างการรับรู้ตราสัญลักษณ์Chiang Rai Brand สรุปผลการรับรู้ได้ดังนี้ การประชาสัมพันธ์เพื่อสื่อสารการรับรู้ตราสัญลักษณ์Chiang Rai Brand เผยแพร่ผ่านวิดีทัศน์ผ่านป้ายอิเล็กทรอนิกส์ จอ LED 2.15 วัน พบว่ามีการรับรู้อยู่ในระดับมาก และระดับมากที่สุด แผ่นพับแจกจ่ายให้กลุ่มเป้าหมายได้ผลการรับรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ 233.33 ผ่านแบนเนอร์จำนวน 30 สื่อ 15 วันในสื่อออนไลน์ พบว่ากลุ่มเป้าหมายมีการรับรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมทุกสื่อออนไลน์ การประชาสัมพันธ์สื่อสารการรับรู้ผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์Chiang Rai Brand เผยแพร่วิดีทัศน์ผ่านป้ายอิเล็กทรอนิกส์ จอ LED 4.30 วัน พบว่ามีระดับการรับรู้ผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์Chiang Rai Brand อยู่ในระดับมากและระดับมากที่สุด ผ่านแบนเนอร์ 10 สื่อ 30 วัน พบว่ากลุ่มเป้าหมายมีการรับรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมทุกสื่อออนไลน์ มองหาสินค้าและบริการคุณภาพได้มาตรฐาน มองหาตราสัญลักษณ์Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand พลัส